เอ้ยโย hello guys what's up ดูสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็อยู่กับผม TONMAI แล้วก็อยู่กับเกม Fisch อีกแล้ว Roblox ล่มนะทุกคนเมื่อกี้ <laughs> เพิ่งมาสดๆเลยนะครับ ก็สำหรับในคลิปนี้นะครับทุกคนผมก็จะมารีวิวหิน relic นะครับทุกคนก็คือเป็นหิน น่าจะมาแค่เฉพาะอีเวนต์มั้งทุกคน ก็ถ้าใครดองได้ก็ดองไว้เยอะๆนะครับ เพราะว่า หมดอีเวนต์ไปแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันไม่น่าจะมีแล้วนะ ก็คือเป็น buff enchant ที่น่าจะ limited ไปด้วยอ่ะ ก็สำหรับอัปเดตนี้นะครับ มันจะมีหิน enchant นะครับแบบ limited เนี่ยอยู่ 3 ชิ้นนะครับ อันแรกเนี่ยจะเป็นสีเขียวครับ มีชื่อว่า อีไลหรือเปล่าอีเลียอะไรสักอย่างหนึ่งครับ แล้วก็มีไฟฟูไฟฟูนะครับก็จะเป็น candy แบบนี้ แล้วก็มี Spooky Spooky นะครับจะเป็นหินสีส้มๆ อ่ะก็จะมี 3 หินนี้เลยนะครับ ซึ่งมันหาได้จากไหนใช่ไหมครับทุกคน อันดับแรกเลยเนี่ยก็หาได้จากแม่มดนะครับ ก็คือไปทำภารกิจกับกอบลิน แล้วก็มันจะได้ถุงมาใช่ไหม แล้วก็เอาถุงเนี่ยมาใส่ในหม้อ ทีเนี้ยครับใส่กี่ถุงเนี่ยแหละผมจำไม่ได้ละ มันก็จะได้มาอย่างละก้อนนะทุกคน ใช่ครับ ผมน่าจะได้มาจากแม่มดเนี่ยแหละ แล้วก็อีกหนึ่งวิธีเนี่ยก็คือมันจะมีเรือนะครับที่มีชื่อว่า ชื่ออะไรนะ ผมจำชื่อไม่ได้อะไอเรือที่ทุกคนนะครับ เอาไว้ซื้อเบ็ดกันนั่นแหละ ก็มันจะ random เกิดเนาะคือบางทีนะครับ มันก็เกิดหน้าเกาะเนาะบางทีมันก็เกิดข้างๆครับ ไม่ซ้ายก็ขวา เรือมันชื่ออะไรนะ ผมจำไม่ได้ <laughs> ก็เดี๋ยวมันก็จะมีขึ้นเตือนบนหน้าจออยู่ครับทุกคนอ๋อนี่ไงทุกคนเจอแล้วครับ มันอยู่ฝั่งนี้นะ ก็แก้บั๊กแล้วด้วยนะครับ ตอนแรกมันลอยอยู่ รอบนี้ไม่มีนะทุกคน เพราะว่า อ๋อ นี่มีครับ มี นี่ มัน random นะ ก็แล้วแต่นะครับว่าบางทีมีหรือไม่มี มีบ้างไม่มีบ้าง แล้วก็วิธีที่ 3 นะครับทุกคน ก็คือมันจะมีอีเวนต์ Frightful อะครับ อีเวนต์ Frightful ที่ เราไปตกเนี่ยเพื่อหาหัวกะโหลกใช่ไหม มันก็จะมีบ่อสีแดง สีเขียว สีม่วง สีส้ม แล้วก็สีอะไรนะ จำไม่ได้ละ มันมีอยู่ 5 สีอะ ก็นั่นแหละครับทุกคน ไอ้บ่อที่เราไปตกกันเนี่ย ตอนอีเวนต์มันขึ้นมาเนาะ อันนั้นก็สามารถตกได้ครับ อ๋อ ลืมไปครับทุกคน มันก็จะมีอีกหนึ่งวิธีนะครับ รวมทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น 4 วิธีเนาะ วิธีที่ 4 นะครับ ก็คือให้เราเนี่ยเอาถังนะครับ bucket อะไปเคาะตามหน้าประตู มันก็มีโอกาสได้ด้วยนะทุกคน แต่ว่าโอกาสมันน้อยนะครับ ถ้าจะให้ง่ายเนี่ยก็คือทำภารกิจกับแม่มดได้มาอย่างละก้อน แล้วก็ซื้อเอาเนาะ ที่เหลือเนี่ยไอ้ตกปลานะครับกับ Trick or Treat เนี่ยมัน โอกาสมันค่อนข้างน้อยอะ คือน้อยมากทุกคน อ่ะก็สรุปนะครับจะมี4วิธีนี้เนี่ยแหละ ต่อไปครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าหินแต่ละก้อนเนี่ยมัน enchant อะไรได้บ้างนะทุกคน แต่เห็นเขาบอกว่า Spooky กับ Frightful เนี่ยมันจะเป็น option หลักครับ ก็คือ option ที่ 1 ส่วน Eli หรือว่า Elia อะไรสักอย่างเนี่ย คือมันจะตีเป็น option ที่ 2 นะทุกคน ตามที่ข้อมูลเขาบอกไว้ แต่ผมเนี่ยก็ยังไม่รู้นะครับ ผมเองก็ยังไม่เคยตี แต่เดี๋ยวผมจะลองไปตีให้ทุกคนดูนะ โอเคครับทุกคน คือตอนนี้นะครับ ผมเนี่ยไปตี enchant มาเรียบร้อยแล้วนะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็อัดคลิปไปแล้วแหละ แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ แล้วก็ข้อมูลมันค่อนข้างที่จะผิดพลาดเยอะด้วยเนาะ ก็เลยไม่ได้ตีให้ทุกคนดูนะครับ แต่ผมก็ไปตีมาแล้วล่ะ อ่ะ อย่างเช่น อันแรกเลยครับ เป็น buff Spooky Spooky นะครับ ก็คือไอหินส้มๆนั่นแหละ ก็มันจะติด buff Spooky เนาะ ไอ้ buff Spooky นะครับ มันจะเป็น buff หลัก ก็คือมันจะไปทับกับพวกหิน relic ธรรมดา แล้วก็หิน EX เนาะ อ่ะ มันก็จะทับกันนะครับ ก็เลือกดีๆนะทุกคน สำหรับSpooky นะครับ มันจะมีโอกาส 10% ในการติดกลายพันธุ์ Spooky เวลาเอาไปขายเนี่ย เราจะได้คูณ 6 นะทุกคน แล้วก็มันจะบวกหลอด control ด้วย 0.1 ที่สำคัญเนี่ยมันมีฟันปลาด้วยทุกคน อ่ะ ก็ค่อนข้างดีนะครับ ใครที่อยากได้ฟันปลาเนี่ย แล้วก็ได้เงินด้วย แล้วก็บวกหลอด control ด้วยนะครับ คือ Spooky เนี่ยมันค่อนข้างดีมากนะ มันเอาไว้ตีพวกเบ็ดนะครับ ที่หลอด control เนี่ยไม่ได้ใหญ่ แล้วก็มีฟันปลาให้ด้วย เนี่ยอย่างตีใส่ไอเบ็ดหมึกเนี่ยครับ ก็ค่อนข้างโอเคเลยนะ เพราะว่ามันฟาร์มตังค์ได้ด้วยครับ อารมณ์เหมือน Chaotic เลยทุกคน แต่ว่า Chaotic มันโอกาสกลายพันธุ์ 8% ปะ ถ้าจำไม่ผิด อารมณ์เหมือน Chaotic ครับ อันเนี้ย ใช่ แต่ว่าอันนี้มันบวกหลอด control ด้วยนะ แต่ Chaotic เนี่ย ถ้าจะไม่ผิดหลอด control มันจะบวกหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ แต่ของผมเนี่ยตี try hard ลงไปด้วยนะ มันก็เลยลบ 0.1 ครับทุกคน ซึ่งผมต้องเอาหิน cosmic มาแก้ จริงๆเนี่ยหลอดมันจะใหญ่กว่าที่ทุกคนเห็นนะ อันนี้ผมไม่ได้ใส่เหยื่อนะครับ อ่ะ นี่ครับทุกคน หลอดมันอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าบวก 0.1 เนี่ย มันน่าจะเกินครึ่งหลอดนะ ใช่ครับ ยังไงก็เกิน แล้วก็ดูครับ มันฟันปลาค่อนข้างบ่อยเลยนะ เห็นปะ แล้วก็นี่ที่สำคัญเนี่ย ถ้าเราตีใส่เบ็ดนี้นะครับ มันก็จะมีพวกคาทูลูเนี่ย หรือว่าไอ้หมึกนะครับ ออกมาดึงปลาให้เราด้วย แล้วก็เหมือนไอ้เบ็ดนี้นะครับ มันจะมีโอกาสติดกลายพันธุ์อยู่แล้วด้วยมั้ง ใช่ครับทุกคนคิดว่า ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ ก็เท่ากับว่าถ้าตีใส่อันนี้นะ มี2กลายพันธุ์เลยครับ มีฟันปลาด้วย หลอดใหญ่ขึ้นด้วย คือผมมองว่ามันโอเคเลยนะ จริง ทุกคนคิดว่ามันโหดกว่า Chaotic ไหมครับ ซึ่งผมก็จำไม่ได้แล้วว่า Chaotic มันบวกอะไรบ้าง แต่เหมือนจะบวกกลายพันธุ์กับฟันปลานั่นแหละ แต่นี้มันบวกหลอด control ด้วยนะ ค่อนข้างดีครับ แนะนำเลย อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าเสียงเด็กแว้นจะเข้าคลิปหรือเปล่านะทุกคน ต้องขอโทษด้วย แล้วก็อันต่อไปครับทุกคน จะเป็น Enchant ที่มีชื่อว่า Frightful ก็คือหินสีม่วงครับ หินสีม่วงเนี่ย มันจะโดนลบ Resilience นะทุกคน ไป น่าจะ 20 เลยนะ ใช่ครับ โดนลด Resilience 20 แต่ว่ามันจะไปบวก progress แทนนะ 50% แถมมันจะติดกลายพันธุ์ด้วยครับทุกคน ติดกลายพันธุ์ Frightful นะ มีโอกาส 10% ครับ แล้วก็ขายได้คูณ 6 เหมือนกัน เท่าที่ไปหาข้อมูลมา ผมก็เลยเอามาตีเล่นๆครับ เพราะว่ามันลบ Resilience เนี่ยโคตรเยอะ แต่มันบวก progress ก็จริงอะแต่ปลามันโคตรดิ้น แต่ถามว่าแก้ด้วยเหยื่อได้ไหม ก็แก้ได้ครับ เอาเหยื่อ Resilience มาใส่ก็ได้เหมือนกัน แต่ผมไม่รู้จะไปตีใส่เบ็ดอะไรอะผมก็เลยมาตีใส่เบ็ด 1,500นะครับ ก็ช่วยได้เยอะแล้วทุกคน นี่ มันลบ Resilience ใช่ไหม Resilience เรามีตั้งเป็นพันอะเรากลัวอะไรอะ <laughs> ไม่กลัวอะไรอยู่แล้ว แล้วก็หลอดของเราเนี่ยมันก็เต็มหลอดอยู่แล้วนะครับ ปลาดิ้นเนี่ยแล้วไงอะก็ไม่กลัวอยู่ดีอะ <laughs> อ่ะเนี่ยครับ นี่บวก progress ทำไมผมถึงเอาบวก progress มาใส่เบ็ดนี้ เพราะว่าไอเบ็ดเนี่ยถ้าไม่มี progress อะมันตกโคตรนานเลยทุกคน ก็เลยเอา progress มาบวกให้มันนะ เนี่ยครับทุกคนดูดิ ค่อนข้างดีนะ เอาดีๆทำไปเล่นไป อ๋อ มันเป็น buff หลัก ใช่ครับทุกคน ลืมบอก ไอ้ Frightful เนี่ย มันเป็น buff หลักนะครับ ซึ่งมันจะไปทับกับหิน relic ธรรมดา แล้วก็หิน EX นะครับ ซึ่งมันก็จะไปทับกับหินซองด้วยอะถ้ามันไม่ทับกับหินซองนะ บวกหินซองไปอีก 40% นะครับ ถ้าจะไม่ผิด ก็น่าจะบวก progress เป็น100อะ ผมว่ามันเอาไว้ AFK ได้เลยนะทุกคน ทำเป็นเล่น เป็นไง โคตรโหด แต่มันจะต้องใส่เหยื่อ speed ครับ ซึ่งเหยื่อ speed เนี่ย ของผมน่าจะหมดครับทุกคน ก็เดี๋ยวลองใช้อะไรแก้ขัดไปสักหน่อยกันละกัน เพราะว่ามันโดนลดไอ้นี่เยอะมากอ่ะนี่ไงทุกคน หนอน โดนลบ resilience ไม่เป็นไรครับ ลบไปเยอะๆ ดิ้นไม่เป็นไร หลอดเราเต็มหลอดอยู่ละ ใช่ บวก speed 30 ครับ ก็น่าจะค่อยยังชั่วนะ เฮ้ย ติด mythic ด้วยทุกคน mythic นะครับ มันลบเท่าไหร่อ่ะ มันน่าจะลบ 60 อ่ะ แต่ของเรามันบวก progress 50 ใช่ไหม ทีนี้มันก็จะไปหักลบกันนะครับ ก็เลยเหลือ progress ลบ 10 ก็ ทุกคนคิดว่ามันไวไหม หรือเบ็ดนี้เนี่ยมันโดนปรับมาด้วยผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่ามันเร็วขึ้นเยอะเลยนะครับ เนี่ยขนาดมันโดนลบนะทุกคน มันก็ไม่ได้แย่นะ เอาจริงๆ แต่ผมว่าไอเบ็ด1,500เนี่ยนะครับทุกคน มันก็เหมาะกับการตี Spooky เหมือนกันนะ เพราะว่ามันจะได้ฟันปลาเข้าไปด้วยครับ ก็ผมคิดว่า น่าจะโอเคนะ น่าจะโอเคกว่าเนี่ย ถ้าใส่ฟันปลา มันก็ได้หมดเลยนะ อยู่ที่ว่าเราจะใส่ฟันปลาหรือว่าเอาไปบวก progress แทนนะครับ โอเค ก็มีประมาณนี้นะสำหรับไฟฟู มันก็ค่อนข้างหาเบ็ดตียากอะอย่างที่บอก มันลบ resilience เยอะมากอะ ต่อไปครับทุกคนจะเป็นหินเขียวครับ อีเลีย หินเขียวอีเลียเนี่ยมันจะเป็น buff รอง หรือว่า buff ที่2ครับ ซึ่งมันอารมณ์เหมือนหิน cosmic เพราะว่าหิน cosmic เนี่ยมันจะเอาไว้ตีเป็น buff ที่2ใช่ปะ ซึ่งหินอีเลียเนี่ยก็เหมือนกันครับ มันจะไม่ไปทับกับหิน relic ธรรมดา แล้วก็จะไม่ทับกับหิน EX แล้วก็จะไม่ทับกับหินซองด้วยนะครับ นี่ผมบอกเลยว่าตีใส่ Elder เนี่ยโคตรโหดครับทุกคน ผมไม่รู้ว่าผมเนี่ยคิดผิดหรือเปล่า อ่ะแต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดู stat แต่ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดู stat กันครับ มันจะมีโอกาสนะครับติดกลายพันธุ์อีเลียเนี่ย10%แล้วก็เพิ่มสายอีก 10%แถมนะครับบวก speed progress อีก 10%ครับทุกคน ก็เท่ากับว่าElder ของผมตอนนี้นะครับ มันมีทั้ง Piercing แล้วก็อีเลีย มีฟันปลาครับ แล้วก็ได้ 10%กลายพันธุ์อีเลีย มีโอกาสติดชาวเต็ดแล้วก็มอสซี่ด้วย มี 3 กลายพันธุ์ในเบ็ดเดียวครับ แล้วก็ติดไซส์ใช่ไหม Elder ของผมเนี่ยมันบวกไซส์อยู่แล้วนะครับ ประมาณ 45 ตีไซส์เข้าไปอีกนะครับ ก็เป็น 45 ใช่ปะวะ เอ้ย 55 ครับทุกคน ใช่ครับ ไซส์ของผมเนี่ยกลายเป็น 55%แล้วก็ที่สำคัญนะครับ progress speed ของผมเนี่ย ผมอะได้จากเป็ดอยู่แล้วนะครับ 30 ได้จาก piercing อีก 15 แล้วก็ได้จากอีเลียอีก 10 นะครับ ก็จะกลายเป็น 55 เท่ากับว่าเบ็ดผมตอนนี้เนี่ยมีตกกลายพันธุ์นะครับ 3 กลายพันธุ์ มี progress speed 55 แล้วก็น้ำหนัก 55 ทุกคนดู โคตรขี้โกงอะ ขี้โกงแบบขี้โกงมากอะ ดูดิ mythic นะครับ เหลือแค่-5 เห็นปะ โกงเกิน เนี่ยครับ progress speed 55 นะ นี่มีฟันปลาด้วย เป็นไง มีโอกาสติดกลายพันธุ์ตั้ง 3 อัน แล้วก็ อีเลียเนี่ยเอาไปขายก็ได้คูณ 6 นะครับ ถ้าติดมอสซี่ก็คูณเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ แต่ถ้าติดชาวเต้ก็ประมาณ 7 ดูดิ โหดจัดอะ คือครบเครื่องมากอะเบ็ดเนี่ย เราได้ ออฟเสริมเป็นอีเลียอีกนะครับ โห โคตรเถื่อน โอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยน่าจะมีประมาณนี้เลยนะครับ ผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบเนาะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนด้วย ถ้าทุกคนชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนกันแล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย